บทสวดนะคะ น้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลจากภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพภูมิใด หรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม อนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด บทอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาญาติ และผู้มีพระคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิด สัพพัง ปะละลาภะทัง ขะมะทะเม ภันเต ขอให้สวดนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในติดตามมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสรภาพต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก และที่ชอบที่ควร ขอบารมี ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วย อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญา ปรินิพพาน ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปรินิพพานด้วยเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกภพชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ให้พ้นนรกภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลก ทั้งทางธรรมด้วยเทอญ กินก่อนเถอะ คนเราเกิดมาหลายภพชาติต่างมีเจ้ากรรมนายเวรต่างกัน การสวดขอขมาเพื่อลดปลดหนี้กรรมให้น้อยลง เดี๋ยวพี่ไปหาถ้วยเขาเจ้ากินข้าวก่อน <laughs> สวดเป็นเวลา เดี๋ยวจะหาถ้วยให้